พ่อกับแม่จะเอากันได้จักปีแหละครูบอมาเบิ่งหน้าสรางซักซุ่มด้นนี่สารซุ่มงมเป็ดงมไข่สารซุ่มงูมาหน่อยเนี่ยมาหน่อยพันเฮ้ย้เยเฮพันละเมียพวนครูใจพันนางฝสาให้กำลังใจกัมนน็มาหน่อยเฮ้ยแนมน้ำนี่มึงมาไหนะ่เฮ้ย พดพูดพดายอวกถ่ายบรรยากาศอยากอ้ายกล่องอยาก้กลไรอะเขาลย้ากล่องเไ,ได้ผัวบันเนาะเข้าอ้ายกล่องไงจะน่อยนี่วิถีชีวิตบันเนาะเข้าเดี๋ยวถ่ายนี่แหละอยู่ไปตามผัวตาม่วนตามให้ตามหน้านีา่ให้หนาตะก,กาก็อยู่ใกล้ไก่ เขาในกระลังส pues the nah ูงน <laughs> <room> <laughs> ี่ไก่ไ <laughs> ก่สไนเกียวแหละกระลังถ่อข่วงอีกเดือนนานี่ก็ออกพรรษาสไ้เดียวหมักกกมักดินใหม่ซ้ำจิก่อยซ้ำสิกินดดกเนี้ยจีซ้ำผาดก่อนีซ้ำผาดจวออกลบกซดเชียนี่วี่ เอ้เอเทะลมันนักรเะเบองลายหอเป็ดไก่โอ้บนนี้มันทายตอนนั้นเนาะตอนกินเขากินหนามตังไงดิฮะตัยังรงเออ้ไเอได้ได้จะเป็นยนะังก็ออกได้กล่องจมจารสม มาท่านมึงสาวมึงสาวคนจักตอกกับตอนประหลืมซานี่มึายเสียแล้วนะลูกสายม่กำลังมาบอดีแต่สีสัมผัสลูกชายน <c oughs> โอ้กาแฟยงังสีกาแฟยังกันด้วย <c oughs> ใช่กาแฟจ้ะ <c oughs> โอ้มอเขอาวาดอกคุณบ้านละถามึงนาละอดต บนเตี้ยไปไหวบนเตี้ยพอก็แม่จะเอาอกันได้จักปีแหละูบ <laughs> อจู้อนมเก็ว่โอ้สองพันจิ๋มหาแม่แล้ว้องจองเขาก็นังจิไปเฮียเฮียอี๋ชง ก่ากำลังสิขึ้นเมื่อเฮียนดูซินแดงเอมโอ้เกียมากล้วพุ่นมาตีมาตีหมลงโอ้กินแต้าแกเนาะจ้ะเนาะมอสหนักสอกินเต้ก้แหลมมอไอยำงพาี มีซื้ออะไกินนะแต่เสาวบางแดงนี่ก็ซื้อไอ้ก่อนหนึ่ง<อ>ช้อ,กอน,น,น,นก้อนทำม,งงม,มอนี่ก้ามมอนี่พนักก้อนเออมอนังกินเป็นยังไงนี่แหละกเขาวาลูกสิ่งคือไผยมันต้องคือแม่มันคือแม่พันธุ์ดีต้องได้ลูกดีได้แม่พันธุ์กันเดียวกันแล้วนะเห็ดอุลุอยเออมอนังขี่หลังไม่ใหญ่กินนะอะไรกินอะไรวะขนมหมันเว้ มอนันจีตัดผมมาได้ตรงจากกระเลมเน้่นจากไหนจัดว่าสียนันให้มันอยู่ว่าจีแท้หัว่หลนนะมันอยู่มันบ่นยาะมึงเฉามันมันกันมันมันนั่นเด้มันคันค่ายก็เลยไปอาบน้ำมันก่อนอาบน้ำให้มันตบเครื่องตบส่งให้มันโอ้หมาแล้วเว้ยเอานี่ไปใช่มาแม่ มาโซกล่องเวิ้งโซกล่องเวิ้งถึงลังดีน้องพานินี่นี่ยกป่อจัิงสีเวอิ้งเห็ดทั้งที่นี่โอ้ใส่ทรงผมหั่ะเบิ่งวะรอบ่อปิดลังมาโอ้เฮ็ดขังเจ้าลุงจะเฮ็ดซุ้มขังเจ้า อังเ้วอ้พาดยบเังจอดีได้จวอนี่วะไปยังคือใส่หมวกเลอยยุ่มยุ่มโซนาตาเบื้งเป็นจะได้จ้าอยาาเจ้าคือบอกไปใส่เม็ดโ้มลาพอจ่อเอาว่งไปจะทำผ่านจอแต่แียนจบอะไรละ อ่านหนังสือเป็นอยู่บ่โอ้ยประส้องจะได้อ่านหน,นังสือบ่เป็นเวมอนจะน,นอนหอนย่ามันอ่ะเนาะปยายามดียามตอนจะดีแหละบัดยามใส่ตอนใส่ดีเป็นพู้นก็ใส่อยู่ทงหน้าหมด อยู่หอยอยู ong, ่หองมาไปทายเอาตอนยามตอนยามดีนวสัมผัสบอกไปประมาณมอนี่เด้ลูกไปฮะกินอยู่เบิดมือก็ได้หมดนี่สองเถือสามเตือเน่ยเนาะโอ้ลมเมืองใดนะเบืองเวียนนี่บอกว่นว่าโนุ่ยนะมัดเหลียน นี่เคื่อนกระตูมหน่อยก้อยหักก้อยเฮ้ยหมอนั่นเห็ดอุรุยอยู่เฮ้ยเฮ้ยแมวงานร่มดีขนาดเนาะเห็ดสุ่มขังเป็ดเดี๋ยววิธีชีวิตของอ่าบานหนอกเข้า เบิ้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่เด้อกดติดตามให้มื่อนาสิมาอัปเดตให้เบิ้งตอนไปหาปูหาปลามาเห็นแนวอยู่นะ่ากินมากินเขาน้ากัน <c oughs> โอ้ถึกใจแมกเบียขนาดเลยสัมปาดมาไปมากว่าเป็นครั้งแรกของเิ่นออกกล่องนปก็กยากอายแน่จังหน่อยอ่าเก็มน,นาเพอะกันไหม